นักเรียนทราบไหมว่าการโคลนนิ่งคืออะไร มีต้นกำเนิดมาจากไหน แล้วการโคลนนิ่งมีประโยชน์อย่างไร ทำอะไรได้บ้าง ถ้านักศึกษายังไม่ทราบ วันนี้ครูจะมีวิดีโอให้ความรู้เรื่องการโคลนนิ่งมาให้นักศึกษารับชม เชิญรับชมได้เลยครับ
การโคลน การโคลนคือการผลิตพืชหรือสัตว์ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ให้มีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการ เป็นกระบวนการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศชนิดหนึ่ง มนุษย์รู้จักโคลนนิ่งมาแต่สมัยโบราณ แต่เป็นการรู้จักที่เกิดกับพืช เช่น การขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยกระบวนการที่เกี่ยวกับเพศของพืชเลย โคลนนิ่งเป็นการขยายพันธุ์พืชหรือสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ ที่เป็นที่รู้จักและเรียกกันในภาษาไทยของเราว่า การเพาะชำพืช สำหรับเรื่องการโคลนนิ่งของสัตว์และมนุษย์ ก็เป็นกระบวนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเช่นเดียวกัน การโคลนเป็นประโยชน์ต่อการเลี้ยงสัตว์อย่างมาก ในแง่ของการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ การใช้วิธีโคลนนิ่งจะช่วยให้ปรับปรุงพันธุ์ได้เร็วขึ้น ในแง่ของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ สามารถช่วยลดจำนวนสัตว์ที่ใช้ในการทดลองให้น้อยลงได้ เนื่องจากสัตว์มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทดลองในทางการแพทย์ มีความพยายามที่จะผลิตเนื้อเยื่อมนุษย์ เพื่อใช้ในการรักษาโรคต่างๆ มีความพยายามที่จะโคลนนิ่งมนุษย์ทั้งคน แต่อย่างไรก็ตาม การกระทำดังกล่าวยังไม่เป็นที่ยอมรับ จัดว่าเป็นปัญหาทางด้านจริยธรรม ในทางการแพทย์ แม้มีข้อกล่าวอ้างถึงประโยชน์จากการปลูกถ่ายทดแทนอวัยวะของมนุษย์ แต่ยังมีวิธีการอื่นที่ไม่ใช่การโคลน เช่น สเต็มเซลล์ และ ทรานส์จีนเทคนิคิล ที่อาจพัฒนามาใช้ในจุดประสงค์ดังกล่าวได้ นอกจากความผิดทางจริยธรรมทางการแพทย์แล้ว การโคลนยังไม่เป็นที่ยอมรับจากทางศาสนาจักรโรมันคาทอลิก และยังไม่เป็นที่ยอมรับของนักสังคมศาสตร์ ในแง่มุมการสูญเสียไปของการพิสูจน์บุคคล ดังนั้น การโคลนนิ่งมนุษย์จึงยังเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะกระทำได้ในปัจจุบัน การโคลนมีประโยชน์ต่อมนุษย์ในด้านการเกษตรและการแพทย์ กล่าวคือ ด้านการเกษตรช่วยให้สามารถผลิตสัตว์เศรษฐกิจที่มีลักษณะดี ไม่เกิดการกลายพันธุ์ ไม่มีความแปรผันทางพันธุกรรม ควบคุมคุณภาพสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนกันให้เจริญเติบโตพร้อมๆกันได้ อย่างไรก็ตาม สัตว์ที่เกิดโดยวิธีนี้อาจมีความผิดปกติทางพันธุกรรมได้ อาจจะไปทำลาย ดี เอ็น เอ บางส่วน จึงส่งผลให้สัตว์ที่ได้มีลักษณะผิดปกติ เช่น เป็นโรค และมีอายุสั้น
จากวิดีโอนักเรียนจะได้ทราบถึงประโยชน์ของการโคลนนิ่งที่มีต่อพืชและสัตว์ เช่นการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ การโคลนนิ่งจะช่วยให้ปรับปรุงพันธุ์ได้เร็วขึ้น ตัวอย่างของการทดลองโคลนนิ่งสัตว์ก็คือแกะดอลลี่ แล้วในประเทศไทยเราล่ะ มีการโคลนนิ่งบ้างไหม เรามาลองหาคำตอบจากวิดีโอถัดไปได้เลยครับ
สารานุกรมไทยได้ให้ความหมายของการข้อมูลดูนะครับ
ผมลองหาโคลนนิ่งเอาไว้
ไปเจอเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือเรื่องของเจ้าดอลลี่ครับ แกะชนบทตัวหนึ่งสัญชาติสกอตแลนด์ ดอลลี่นี่เป็นที่รู้จักทั่วโลกในวงการวิทยาศาสตร์ เพราะมันเป็นแกะตัวแรกของโลกที่เกิดมาจากการโคลนนิ่ง เรียกได้ว่าเหมือนกันอย่างกับแกะจริงๆครับ
หลังจากที่เจ้าแกะดอลลี่ได้ลืมตามาดูโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยทั้งโลกก็ได้รู้จักการโคลนนิ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ได้ศึกษาวิจัยทดลองการโคลนนิ่งกันยกใหญ่ จนได้ลูกสัตว์ทั้งหลายที่เกิดจากการโคลนนิ่งขึ้นตามมาหลังจากนั้นอย่างวัวควายหมูแมวม้ากระทิงหนูกระต่ายและอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมด ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยเราก็เหมือนกันครับมีการโคลนนิ่งด้วยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามหลังเจ้าดอลลี่มาเพียง สี่ ปีเท่านั้นเอง
อย่างที่ประเทศไทยเราเองนะครับ นักวิทยาศาสตร์ชาวไทย ดอกเตอร์รังสรรค์พานพ่าย และคณะก็สามารถโคลนนิ่งสัตว์จนสำเร็จได้เหมือนกันครับ นั่นก็คือเจ้าโคสายพันธุ์ต่างประเทศที่มีชื่อว่าอิงครับ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับวงการวิทยาศาสตร์ไทยเลยนะครับ เพราะเจ้าอิงถือเป็นลูกโคโคลนนิ่งตัวแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ
และนับวันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ทำการพัฒนาการโคลนนิ่งกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนจนมาถึงปัจจุบัน มนุษย์เราก็นำเอาการโคลนนิ่งมาประยุกต์ใช้ประโยชน์จริงๆได้อีกมากมายเลยครับ อย่างเช่นการโคลนนิ่งเพื่ออนุรักษ์และเพิ่มจำนวนสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ หรือแม้แต่การผลิตอวัยวะสำรองสำหรับปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยอ๋อแต่ว่าพูดเผื่อไว้หน่อยละกันครับ ใครจะแอบเอาไปคิดต่อว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถโคลนนิ่งสัตว์ได้แบบเนี้ยทำไมเราถึงไม่ทำการโคลนนิ่งมนุษย์ขึ้นมาบ้างล่ะ น่าจะได้ประโยชน์หลายด้านเลย
สำหรับแนวคิดการโคลนนิ่งมนุษย์นั้นยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายและด้านจริยธรรม เอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่การอนุญาตให้โคลนนิ่งสัตว์ได้แบบถูกกฎหมายก็ถือว่าเกินฝันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวผมต้องลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับ เพราะว่าเห็นว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการโคลนนิ่งสัตว์เลี้ยงแบบสามารถถ่ายโอนนิสัยถ่ายโอนความทรงจำได้อีกด้วย
ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง วิทยาการของการโคลนนิ่งจะไปไกลแค่ไหน เราก็คงต้องค้นหาศึกษาและนิยามกันต่อไป ที่สำคัญอย่าลืมครับ ว่าความรู้คืออาวุธ รู้ให้สุด อย่าหยุด แค่พอรู้ และมาดูกันต่อในสารานุกรมไทย สวัสดีครับ
จากวิดีโอเราจะสรุปได้ว่า การโคลนนิ่งเป็นกระบวนการทำให้สัตว์ตัวใหม่ขึ้นมาโดยไม่ต้องอาศัยการรวมตัวกันของไข่และสเปิร์ม วิธีการทำโดยการนำเซลล์ไข่ของสัตว์ที่จะโคลนนิ่งมานำเอานิวเคลียสของเซลล์ไข่นั้นออกไป แล้วนำนิวเคลียสของเซลล์ของสัตว์ที่ต้องการเรียกว่าเซลล์ต้นแบบ มาถ่ายโอนลงในเซลล์ไข่นั้นแทน ทั้งเซลล์ไข่และเซลล์ต้นแบบต้องมาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน เซลล์ต้นแบบเป็นเซลล์ที่ได้มาจากสัตว์ที่เราต้องการขยายพันธุ์ให้มากขึ้น เรียกว่าสัตว์ต้นแบบ ซึ่งเซลล์ต้นแบบนี้อาจจะมาจากอวัยวะส่วนใดก็ได้ แต่ในทางปฏิบัติเชื่อกันว่าเซลล์อวัยวะแต่ละแห่งจะมีความเหมาะสมสำหรับการโคลนนิ่งไม่เท่ากัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องการโคลนนิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ